สวัสดีครับ FC ตอนนี้ผมว่างนะครับ รับขับรถแกร็บอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ <laughs> FC คนไหนเรียกใช้บริการได้ครับ เป็นแกร็บอยู่ที่เชียงใหม่ครับ แท็กซี่ครับ แท็กซี่ครับ บริการ VIP ตลอด 24 นะครับ มีอะไรก็เรียกใช้บริการได้ครับ แล้วพบกันครับ <laughs> อันนี้ถนนอะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกถนนห้วยแก้วค่ะ
อ๋อ เราจะไปนิมมานเหมินท์นะครับ
ใช่แล้ว
ตรงไหนเอ่ย ตรงไป
ตรงไปค่ะ อันนี้เป็นเนี่ยโรงแรมของคุณอุ้มลักขณา
ถนนนิมมานนี้เขาเรียกว่าเป็น signature ของเชียงใหม่เหมือนกันนะเพราะว่าคนมารีวิวกันเยอะ
ใช่แล้ว
เราก็ต้องไปตะลุยที่นะครับ เชียงใหม่ นิมมานช่วงนี้ต่างชาติก็น่าจะน้อยอยู่นะ คิดว่านะ